บทที่548เขตแดนคู่ แสงใบมีดกวาดไปและเดินตรงไปยังส่วนหลักของเม้งเตเต้ เม้งเตเต้ไม่ได้แสดงรูปแบบเดิมแค่มองอีกฝ่ายด้วยสายตาเย็นชาจากนั้นเขาก็ยกมือขวาขึ้นและพูดสองคำอย่างเย็นชา เหี่ยวเฉา ทันใดนั้นแถบแสงสีม่วงดำทั้งหมดก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงสดใสในทันทีและแถบแสงแต่ละแถบก็ดูเหมือนจะละลายด้วยตัวมันเองเปลี่ยนจากสีม่วงสว่างเป็นความมืดที่ไร้ขอบเขตทันทีมันทำให้พื้นที่ทั้งหมดที่ปกคลุมไปด้วยความมืดมิดกลายเป็นสีดำสนิท ไม่ว่าจะเป็นขอบคมของใบมีดหรือรอยแตกในอวกาศที่ถูกตัดออกในเวลานี้ดูเหมือนว่าทั้งหมดจะพังทลายละลายในทันทีเหี่ยวแห้งและร่วงหล่น เวทีแข่งขันทั้งหมดพื้นที่ที่พวกเขาต่อสู้กันมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ200เมตรและจมลงไป2เมตรในขณะนั้น สีทองเข้มของเบฮีมอสกลายเป็นสีเข้มขึ้นในทันใดและแม้แต่ขนบนตัวของมันก็เริ่มที่จะสูญเสียความแวววาวของมันและถึงกับม้วนตัวขึ้นเนื่องจากประโยคที่เหี่ยวแห้ง อังเม้งเตเต้ปล่อยมังกรคำรามบนท้องฟ้า ความมืดที่เพิ่งเหี่ยวเฉากลับมาสดใสอีกครั้งในเวลานี้สีม่วงสดใสในโลกสีม่วงนั้นมันยืนอย่างภาคภูมิใจในอากาศราวกับปีศาจมองเห็นคู่ต่อสู้ด้านล่าง และร่างยักษ์ของเบฮีมอสก็ค่อยๆจมลงสู่พื้นที่ละน้อยและสีม่วงที่ท่วมท้นก็พุ่งเข้าหามันอย่างบ้าคลั่ง เบฮีมอสยักษ์ที่ไร้พายุกรงเล็บอ่อนแอในเวลานี้จะหลุดพ้นจากความมืดมิดอีกครั้งได้อย่างไร เขตแดนที่สองเสี่ยวซานที่กำลังดูการต่อสู้อยู่ก็อดไม่ได้ที่จะหายใจเข้าลึกๆใช่การเปลี่ยนแปลงของสีม่วงและสีดำนั้นชัดเจนว่าไม่ใช่เขตแดนแห่งความมืดที่บริสุทธิ์แต่ก่อนแต่เป็นเขตแดนอื่นที่เหี่ยวเฉา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเขตแดนทั้งสองแห่งของเม้งเตเต้เสริมซึ่งกันและกันการเหี่ยวเฉาสามารถปรับปรุงได้ภายในขอบเขตของอาณาจักรแห่งความมืด และในทางกลับกันธาตุมืดสามารถกัดกร่อนกลับเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเหี่ยวเฉาเพิ่มขึ้นอย่างมาก ตอนนี้เสี่ยวซานเข้าใจแล้วว่าทำไมจักรพรรดิอสูรทมิฬผู้ยิ่งใหญ่กล่าวว่าเม้งเตเต้สามารถแสดงความแข็งแกร่งของจักรพรรดิอสูรทมิฬได้แม้ในเวลากลางวัน แท้จริงแล้วคือในสถานะนี้มีเขตแดนที่ทรงพลังสองแห่งขุมพลังระดับเทพธรรมดาไม่ใช่คู่ต่อสู้อย่างแน่นอนในอนาคตถ้ามันบรรลุถึงระดับพระเจ้ามันต้องเป็นการดำรงอยู่ที่โดดเด่นอย่างยิ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ต้องสงสัยเลยว่าคู่ต่อสู้ของเสี่ยวซานในนัดต่อไปจะเป็นอสูรทมิฬเม้งเตเต้ ในที่สุดผู้เล่นเบฮีมอสบนเวทีก็ยอมรับความพ่ายแพ้หากไม่ยอมแพ้ฝ่ายตรงข้ามก็มีโอกาสฆ่าเขาได้ ในฐานะที่เป็นผู้อยู่ยงคงกระพันอย่างเบฮีมอสในการต่อสู้ทางบกในเกมนี้ทั้งเกมเขาไม่ได้แตะต้องคู่ต่อสู้ด้วยซ้ำเขาแพ้เกมไปแล้วมันช่างน่าเศร้าจริงๆอย่างไรก็ตามเมื่อต้องเผชิญกับความแข็งแกร่งต่อหน้าคู่ต่อสู้ที่มีความสามารถโดดเด่นการพูดอะไรก็ไม่มีความหมาย จักรพรรดิอสูรทมิฬผู้ยิ่งใหญ่อันดับที่ 6 จากจักรพรรดิอสูรทั้งหมดหากเพิ่มจักรพรรดิสวรรค์มันอาจจะไม่สามารถเข้าสู่10อันดับแรกได้แต่เขาทนไม่ได้ที่จะมีหลานชายที่ดีเช่นนี้ เป็นไปได้ว่าในอนาคตหากเม้งเตเต้กลายเป็นจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่สถานะของสายเลือดศูนย์มังกรจะดีขึ้นอย่างมากมันไม่ง่ายเหมือนอันดับที่ 6 ในตอนนี้ ยิ่งกว่านั้นนี่คือสิ่งที่จักรพรรดิองค์อื่นไม่มีโอกาสได้ต่อสู้เพื่อชิงมัน อย่างไรก็ตามพวกเขาเป็นมรดกของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ บนเวทีเม้งเตเต้ผู้เอาชนะเบฮีมอสไม่พึงพอใจเลยและยังคงมีสีหน้าเหมือนเดิมราวกับว่านี่คือสิ่งที่ควรทำวินาทีต่อมามันค่อยๆหันกลับมาและมองไปทางเดียว ผู้ชมจำนวนมากมองตามและสิ่งที่พวกเขาเห็นคือชายสวมหน้ากากยืนอยู่ในบริเวณที่ไม่เด่นเป็นผู้หนึ่งที่ชนะการแข่งขันนัดสุดท้ายและเอาชนะผู้แข่งขันฟีนิกซ์เพลิงอมตะชูรา ดวงตาของเม้งเตเต้แปลกมากแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างกันแต่เสี่ยวซานก็ยังมองเห็นแววตาของเขาได้ชัดเจนและรูปลักษณ์ในนั้นช่างน่าสงสัยจริงๆไม่มีศัตรูมีแต่ความอยากรู้อยากเห็นความอยากรู้อย่างเข้มข้น ในเกมต่อไปเขาจะได้พบกับผู้เล่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดในการแข่งขันรายบุคคลเมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งที่เม้งเตเต้แสดงให้เห็นแล้วเสี่ยวซานก็รู้ว่าเขากำลังมีปัญหา ในเขตแดนแห่งความมืดและเขตแดนที่เหี่ยวเฉาของเม้งเตเต้ผู้เล่นเบฮีมอสจะรีบเร่งไปไม่ได้เขารีบเข้าไปด้วยตัวเองได้ไหม ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นในการแข่งขันครั้งนี้ไม่มีใครอื่น ในแง่ของระดับของการควบคุมองค์ประกอบมันยังเหนือไม่กงจือ ดูเหมือนว่าองค์ประกอบมืดเองก็เป็นส่วนหนึ่งของมันหรือเป็นส่วนหนึ่งของความมืดแล้วนี่คือบุตรแห่งความมืดที่แท้จริงเป็นการยากที่จะเอาชนะผู้ชายคนนี้ด้วยความสามารถที่มีอยู่ในปัจจุบันของเขา ในเกมวันนี้ผู้เล่นเบฮีมอสแพ้โดยไม่ได้เปิดไพ่ของเม้งเตเต้ด้วยซ้ำหากเขาไม่สามารถหยุดมันได้ก็มีแนวโน้มว่ามันจะเอาชนะตัวเองก่อนแล้วก็แมวใหญ่และในที่สุดก็ชนะไม่กงจือสุดท้ายก็คว้าแชมป์ประเภทบุคคลได้ เป็นครั้งแรกหลังจากเข้าร่วมการแข่งขันนี้เสี่ยวซานมีจิตวิญญาณการต่อสู้ที่แข็งแกร่งเป็นครั้งแรกและรู้สึกคาดหวังสำหรับการแข่งขัน ไม่กงจืออยู่เคียงข้างเสี่ยวซานในขณะนี้และเธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของเสี่ยวซานอย่างชัดเจนในเวลานี้แทนที่จะท้อแท้จากความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ราวกับว่าอารมณ์พิเศษผุดขึ้นในตัวเขา ในขณะนี้เสี่ยวซานดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นบุคคลอื่นและสามารถสัมผัสได้ถึงรัศมีที่แข็งแกร่งและทรงพลังรอบตัวเขา ทั้งสองฝ่ายลงจากเวทีและถึงเวลาที่เหลือของเวทีแน่นอนเป็นไปไม่ได้ที่จะซ่อมในทันทีต้องใช้เวลานานแค่ไหน ระดับราชาอสูรหลายคนที่ควบคุมธาตุดินได้ดีขึ้นมาบนเวทีและควบคุมธาตุดินอย่างรวดเร็วเพื่อฟื้นฟูระดับดั้งเดิมของเวทีการแข่งขันมันดูไม่สวยเท่าต้นฉบับแต่ก็ยังโอเคสำหรับการแข่งขัน บางทีอาจเป็นเพราะอิทธิพลของกลิ่นอายที่เปลี่ยนไปของเสี่ยวซานไม่กงจือก็อารมณ์ดีอยู่แล้วเพราะต่อไปเป็นตาของเธอที่จะเล่น เสี่ยวซานและแมวใหญ่เอาชนะคู่ต่อสู้และเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเธอจะปล่อยให้พวกเขาแสดงอย่างเดียวได้อย่างไร พี่ชายข้าจะไปแข่งขันไม่กงจือพูดกับเสี่ยวซาน โอเคไปเถอะอารมณ์ของเสี่ยวซานกลับมาเป็นปกติในเวลานี้เขาหันไปมองที่ไม่กงจือและรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา พวกเจ้าแข็งแกร่งมากและข้าจะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศอย่างแน่นอนเราจะพยายามรวมพลังกันในรอบชิงชนะเลิศหลังจากพูดเช่นนี้ไม่กงจือก็หันหลังกลับ เมื่อเห็นแผ่นหลังที่สวยงามของเธอหายไปจากสายตาหัวใจของเสี่ยวซานก็สงบลงอย่างผิดปกติ ชัยชนะในวันนี้หรือการประลองยอดฝีมือของศาลบรรพบุรุษนี้เขาได้ค่อยๆก้าวขึ้นสู่เวทีของโลกใบนี้ไม่ต้องสงสัยมีหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับตัวเขาที่น่าสนใจสำหรับอสูรและภูตในอนาคตเขาจะไปกับเมกงจือเพื่อเผชิญกับความยากลำบากมากมาย ตอนนี้เขาไม่สามารถล่าถอยหรือปกปิดได้อย่างสมบูรณ์จากนั้นเพียงแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและเร็วขึ้นเท่านั้นเขาก็จะสามารถเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงและวิกฤตการณ์ทั้งหมดนี้ได้ทุกอย่างของในโลกนี้ความแข็งแกร่งยังคงเป็นราชา ในขณะนี้มีออร่าแปลกๆอยู่ข้างหลังเขาเมื่อเสี่ยวซานหันไปมองเขาพบว่าแมวใหญ่ทำสมาธิเสร็จแล้วและลืมตาขึ้น มันยังดูอ่อนแออยู่เล็กน้อยแต่ค่อนข้างคลุมเครือดูเหมือนว่าจะแตกต่างกันเล็กน้อยด้วยการเปลี่ยนการแสดงออกที่ค่อนข้างซับซ้อนระหว่างคิ้วของมัน ยังไงเสี่ยวซานถาม แมวใหญ่นั่งลงบนพื้นแล้วพูดด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยวดีอาการบาดเจ็บดีขึ้นเล็กน้อยแล้วและไม่ควรมีปัญหาในการพักอีก เสี่ยวซานกล่าวว่าดูเหมือนว่าเจ้ามีบางอย่างติดอยู่บนนั้นใจของเจ้ายังแค้นเคืองเผ่าอสูรสิงโตอยู่หรือ แมวใหญ่กล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าไม่มีความแค้นเพราะเมื่อพวกมันปฏิบัติกับเราเช่นนี้ข้ายังเด็กไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเกี่ยวอะไรกับสิงโตและเสือไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันและไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งข้าจะได้รับการยอมรับจากพวกเขา มีแต่ความแค้นเคืองต่อพวกเขาข้าต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นแต่ข้าแค่หวังว่าหลังจากที่ข้าแข็งแกร่งขึ้นแล้วข้าจะแสดงให้พวกเขาเห็นว่าพยัคฆ์ผสมของเราไม่ได้เป็นเผ่าพันธุ์ต้องสาป